โอ้ย มาพี่น้อง ฝนก็คือยังสิมานี่แหละครับผม มากินข้าว ข้าวเที่ยง ฮ้อน เทิงฝนสิมา หมูทอดครับผม มึงเล่นปูนเล่นทรายหลาย ติดมือ เล่นปูนเล่นทราย ติดมือ มา มา กินข้าวกับหมูทอด หมูมาจากเฮือนแม่ เฮือนงานแม่ เป็นมันแบ่งให้ หมูมันเหลือ ก็เลยแบ่งพี่แบ่งน้อง เอ้อ โอ้ย กัดมือเจ้าของ มันกินข้าวบ่ได้แหม มันหิวอยู่ แต่ว่ามันกลืนบ่ลง ความอยากนี่ อู้ อยาก แฮ่งไปเฮ็ดงานจั่งซี้ ก็คือ ก็มันจุกในคอมันเป็นอิหยังบุ ลางเทื่อก็เบลอกัดนิ้วกัดปากกัดที่ศพเจ้าของไป เนี่ย เปียกๆ หมดเลยเหรอพี่น้อง เอ้า มันอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องมันคือ มันบ่เป็นตาแซ่บดอก กินก็ได้ กินหยังก็บ่แซ่บ เบิ่งช่องอื่นเขาเจ้ากิน แนวแซ่บๆเบิ่งช่องตาหน่อยนี่ ฝืดติดคอ <laughs> มันกลืนบ่ลงแหม ให้เวลาเยียวยาพุ่นล่ะพี่น้อง อาจสิเป็นเดือนเป็นปี หรือจนเจ้าของตายพุ่นก็คือว่าล่ะ แต่ว่ามันเป็น เนาะ ก็สู้ต่อไปนั่นล่ะ มันกลืนบ่ได้ กินเอาแฮงเอากำลังเจ้าของซื่อๆเนี่ย มันบ่อยากนะ ก็เบิ่งคำข้าวข้อยเนี่ย มื้อเช้าข้อยกินก๋วยเตี๋ยวก็ <laughs> ซดแต่น้ำ เห็นบ่ ฝนสิตก ตกใส่บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ บ้าน ข้ามทาง ยโส เมียข้อยก็บังคับข้อยกินข้าวดีดี ย้านข้อยตาย กินอยู่บ่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ฮะกินของนำกัน กินบ่ได้หรอก เมียย้านตาย นั่นเห็นบ่ มันกลืนยาก <coughs> แต่ว่าปากท้องมันหิว บอกเมียซื้ออาหารเสริม มาให้อยู่ดอก โคดีดอน <laughs> เจ้าพี่น้ำบ่
ปิดแล้ว
สิเว้าให้เมียคลายเครียด นอนก็บ่หลับพร้อม
ตะขาบแบบตอดไป
สิเก็บมาตอนเมียอีก ร้อยวันพันปี บ่ไปนอน ฝนมันตกอะนะ
ไปนอนกับตาหน่อย ไปนอนบอนนำตาหน่อย คันบ่ตอดเจ้าของก่อน
มันเข้าไปได้จั่งใดบุ มันความชื้นเนาะ มันก็หนี บ้านเฮาอยู่นอกทุ่งนี่แหละ ระวังดีๆ ถ้าตอดลูก โอ้ย นั่นน่ะ
เป็นฮอยแข้วเลยเด้พี่น้อง มันกัดมัน
ปวดบ่
ปวด ลุงใดว่ากัดเราคือกันซั่น ลุงใดว่าดีว่ามันโตบ่ใหญ่ซั่น
มันกัดคือกัน บ่ได้ตอด
แล้วว่ามันกัด กัดคือกันเด้หั่นเนาะว่า
ถ้ามันตอด หางมันตอดเด้
ปวดจนฮอดตี 3 ตี 4
สร้างบ่มันเอามันตอดข่อยนั่นเนาะ
เป็นหยัง
ฆ่าตายแล้วจนว่า ย่านมันตอดอีกอยู่เด้ ข่อยสิเอามาตอดแขนข่อยให้มันเซาปวด
ปวดขึ้นอีกแล้วไปเฮ็ดงาน
ตอนนั้นมันกำลังเข้าที่มัน
นี่เดี๋ยวมาหยุด ก็เลยคือเริ่มใหม่แม่นบ่
เนี่ย แดดก็ฮ้อน แล้วสิเว้าเฮ็ดหยังล่ะวะ <laughs> ฮะ แล้วสิเว้าเฮ็ดหยังว่าเมีย เมียอยู่
แม่
เมียก็ต้องสู้จ้ะ บ่ มันหยุดแล้วมันไปเริ่มใหม่ มันก็เหงื่อมันออกหลายนะ มันก็เลยทำให้ร่างกายเพลีย เราจะขวางเขาอะ ก็กินบ่ได้เท่าใด นอนก็บ่ค่อยหลับเท่าใดแหม หลับบ่เป็นกะละแหม มันก็เลยทำให้ร่างกายเหนื่อยล้านิดนึง เดี๋ยวอีกสักพัก มันก็สิใช้เวลาเยียวยาเอาล่ะพี่น้อง ใหม่ๆทุกคนมันก็ผ่านคือกันหมดแล้วล่ะ การสูญเสียการจากลาบ่มีอิหยังที่มาการันตีได้หรอก คือจั่งหนังนั่นล่ะ เนาะ ที่เพิ่นว่า
เดี๋ยวเนาะพี่น้อง คนเคยอยู่ คนเคยเห็น คนเคยกอด เคยหอมกัน
เวลาพักเที่ยงนี่มันเร็วอีหลีเนาะ ข้อยขี่รถมาเมื่อกี้เนี่ย
มัน 15 มีครึ่งชั่วโมง
เห็นบ่ ก็ตำบักหุ่งแป๊บเดียว ดีนะ
ข้อยอยากกินตำคือเจ้าตำหมู่บ้านนี่นะ ข้อยตำมันบ่แซ่บคือเจ้าเฮ็ด
ใส่น้ำมะขาม
เด้
ใส่น้ำมะขามไว้
เจ้าคือบอกข้อยนะ
จักแล้ว ข้อยบ่คิดว่าเจ้าสิตำบักหุ่งเนาะ ใส่น้ำมะขามไว้ดีๆ ใส่บักเขือเล่นส่งก่อน ส่งเครื่องปรุง ส่งอันนี้ บักนาว ไป เอาพี่น้อง
จ้า แม่ จ้า ล้างมือก่อน
กินได้ส่ำนี้ล่ะ
ไป ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า